สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถอยรถนะครับโดยที่นะครับ มีซองอยู่นะครับมีซองอยู่นะครับแล้วมีรถอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับคันเดียวนะครับส่วนทางฝั่งซ้ายมือเป็นไม่มีรถจอดเลยนะครับเราจะมีวิธีการเข้ายังไงนะครับเราจะมีจุดสังเกตยังไงสำหรับมือใหม่นะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ไปดูวิธีการกันเลยนะครับ เราจะมาถอยจอดนะครับถอยจอดโดยที่นะครับมีรถนะครับ อยู่ซองด้านซ้ายนะครับทีนี้นะครับเราก็ จะเข้านะครับเราจะเข้ามาซองนี้นะครับเราจะอยู่ซองนี้นะครับเราจะเข้ามาซองนี้โดยที่ รถจอดอยู่ด้านขวามือของเรานะครับถ้าเราถอยหลังเข้าไปนะครับ รถคันนี้จะอยู่ทางขวามือของเรานะครับเราจะเข้าซองนี้นะครับนะครับวิธีการนะครับเราก็เดินหน้ามานะครับ จุดสังเกตนะครับก็คือเดินหน้ามานะครับปั๊บนะครับเราเดินหน้ามาปั๊บนะครับเดินมาปั๊บนะครับเราให้เรามาหยุดอยู่ช่องถัดไปนะครับนะครับก็คือช่องนี้นะครับ อันนี้ก็คือช่องนะครับ ช่องตรงนี้นะครับให้ตรงกับเรานะครับอันนี้คือช่องที่เราจะเข้านะครับช่องที่เราจะเข้าฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นนะครับมีรถจอดอยู่นะครับช่องนี้คือช่องที่เราจะเข้านะครับส่วนอีกช่องนี้ก็คือช่องที่เรา วิ่งรถมาแล้วจอดนะครับให้ตรงกับตัวเรานะครับพอตรงเสร็จแล้ว นะครับพอตรงเสร็จแล้วนะครับเราก็หมุนพวงมาลัยไปทางขวาให้หมดเลยครับนะครับหมุนพวงมาลัยไปทางขวาให้หมดเลยนะครับ หมุนพวงมาลัยไปทางขวานะครับแล้วก็เดินหน้าไปครับนะครับเดินหน้าไปนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับนะครับให้เห็นนะครับ ชิ้นส่วนของหน้ารถนะครับที่เรา ให้เห็นชิ้นส่วนนะครับ ให้เห็นชิ้นส่วนนะครับหน้ารถที่เราจอดที่จอดอยู่กับเราฝั่งขวามือนะครับเมื่อเราเห็นแล้วนะครับเราก็คืนพวงมาลัยให้ตรงครับนะครับ คืนพวงมาลัยให้ตรงนะครับแล้วนะครับเราก็ใส่เกียร์ถอยหลังครับ นะครับใส่เกียร์ถอยหลังนะครับแล้วก็ถอยมาตรงๆเลยนะครับถอยมาตรงๆเลยนะครับถอยตรงๆเลยนะครับจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่านะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับรถเพื่อนๆนะครับที่มีกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังนะครับให้สามเหลี่ยมนะครับอยู่ตรงกลางซองนะครับนี่อันนี้เส้นนะอยู่ตรงกลางซองนะครับนี่เส้นนี้แล้วก็เส้นนะครับนี่อยู่ตรงกลางสามเหลี่ยมนี้อยู่ตรงกลางนะครับพออยู่ตรงกลางแล้วนะครับเราก็หมุนพวงมาลัยนะครับ ซ้ายให้หมดเลยครับหมุนพวงมาลัยซ้ายให้หมดนะครับปั๊บนะครับแล้วเราก็ถอยมาครับนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับนะครับเราก็ถอยมาครับนะครับ พวงมาลัยผมยังค้างนะครับพวงมาลัยผมเนี่ยยังหมุนซ้ายค้างอยู่นะครับแล้วก็ถอยมาครับก็ค่อยๆถอยมานะครับดูนะครับ ดูกระจกมองข้างนะครับถอยมาปุ๊บนะครับแล้วก็ถอยมานะครับ เราจะเห็นตัวถังนะครับเริ่มเผยออกมานะครับเริ่มเผยออกมาปุ๊บนะครับเริ่มเผยออกมานะครับ พอเผยออกมาปุ๊บนะครับเราก็นะครับรอจังหวะนะครับโดยการนะครับ ดูนะครับว่า ตัวถังรถเรานะครับตัวถังรถเรานะกับเส้นสีขาวเนี่ยนะครับ ตัวถังรถเรากับเส้นสีขาวนะครับกับหรือว่าตัวถังรถเรากับตัวถังรถที่จอดด้านขวามือเราเนี่ยขนานกันไหมนะครับแล้วก็ ค่อยๆปล่อยรถไหลไปครับดูว่ามันขนานกันหรือยังนะครับ นะครับดูว่าขนานหรือยังใกล้เคียงแล้วนะขนานหรือยังครับนะครับ เราก็ดูดีๆครับนะครับพอขนานปุ๊บนะครับเรา confirm ด้วยกล้องมองหลังครับนะครับ confirm ด้วยกล้องมองหลังว่านี่เส้นสีฟ้านะครับขนานกับเส้นสีขาวนะครับเส้นสีฟ้านะครับขนานกับเส้นสีขาวนะครับเราก็นะครับคืนพวงมาลัยให้ตรงครับนะครับคืนพวงมาลัยให้ตรงปุ๊บนะครับแล้วเราก็ถอยมาตรงๆนะครับเราก็มองกระจกมองข้างนะครับถอยมาปุ๊บมองกระจกมองข้างนะครับถอยมาถอยมานะครับ นะครับถอยมาถอยมาปั๊บนะครับ นะครับ ถอยมาครับถอยมานะครับ พอถอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นะครับ ดูที่กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างของเรานะครับ ขนานกับกระจกมองข้างของรถคันข้างๆนะครับถ้าอยู่ในระดับเดียวกันนะครับใกล้เคียงกันก็โอเคแล้วนะครับทีนี้นะครับเราก็จอดเข้า KP นะครับ ปึ๊บนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับว่าเมื่อจอดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อจอดเสร็จแล้วนะครับนะครับมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้นะครับเราจอดชิดฝั่งนี้ประมาณหนึ่งนะครับอยู่ใกล้เส้นนะครับแล้วเราพอเรามาดูฝั่งถ้าเรานั่งอยู่ในรถนะครับ ฝั่งขวามือเรานะครับก็จะมีระยะห่างประมาณหนึ่งพอให้เราเปิดประตูได้นะเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ปึ๊บนะครับ ก็จะมีระยะนะครับพอให้เราเปิดประตูแล้วก็ลงรถมาได้นะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆในการจอดรถนะครับ นะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้เพื่อนนะครับเข้าใจนะครับเวลาเราขับรถมานะครับซองที่เราจะเข้านะครับอยู่ตรงข้างฝั่งซ้ายมือนะครับเราขับรถมาปุ๊บนะครับ ให้นะครับเราสังเกตนะครับก็คือรถคันที่จอดนะครับเราขับผ่านไปซองที่เราจะเข้าขับผ่านไปนะครับแล้วก็ซองถัดมานะครับให้เราจอดปุ๊บนะครับเมื่อจอดเสร็จแล้วนะครับเราก็หมุนพวงมาลัยขวาให้หมดนะครับพอหมุนพวงมาลัยขวาเสร็จแล้วนะครับยกเท้าจากเบรกนะครับปล่อยรถตรงไปนะครับเราก็จะเฉียงออกจากซองนะครับเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับให้เราเห็นนะครับ ชิ้นส่วนนะครับ กันชนหน้าอะไรก็ได้นะครับ ของรถที่จอดอยู่ทางฝั่งขวามือเรานะครับ เมื่อเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จอดปุ๊บนะครับ แล้วก็คืนล้อตรงครับปุ๊บนะครับ พอคืนล้อตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ถอยมาครับถอยมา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 นะครับ พอถอยมาปุ๊บนะครับ ให้ท้ายเรานะครับจ่อที่ปากทางเข้านะครับตรงช่องที่เป็นเส้นนะครับ พอท้ายจ่อจากตรงปากทางเข้าเนี่ยนะครับ เราก็ค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับรถเพื่อนๆที่มีกล้องมองหลังนะครับ ก็ให้นะครับเส้นกะระยะนะครับ ด้านหลังนะครับที่เป็นมุมนะครับ มุมสามเหลี่ยมนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ให้อยู่ตรงกลางซองนะครับ ให้อยู่ตรงกลางซอง เมื่ออยู่ตรงกลางซองปุ๊บนะครับ เราก็หมุนขวาเอ้ยหมุนซ้ายให้หมดนะครับ หมุนซ้ายนะ หมุนซ้ายให้หมดปุ๊บนะครับ พอหมุนซ้ายหมดแล้วนะครับ เราก็ปล่อยรถไหลมาครับปุ๊บมองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับนะครับ ตัวถังรถนะครับที่อยู่ด้านข้างฝั่งขวาจะค่อยๆเผยออกมานะครับ เผยมาปึ๊บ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 นะครับ เราก็จัดทรงดีๆครับนะครับ พอเผยมา <coughs> เผยปึ๊บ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 ออกมานะครับ พอเผยออกมาปั๊บนะครับ เราก็ดูนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเรานะครับ ว่า ตัวถังรถเรานะครับ กับเส้นสีขาวขนานกันไหม หรือตัวถังรถเรากับตัวถังรถข้างๆนะครับ ที่จอดอยู่ทางด้านขวาเนี่ยขนานกันไหมนะครับ เราก็ค้างไว้นะครับ คือพวงมาลัยเนี่ยหมุนซ้ายหมดนะครับ ค้างไว้นะครับ ยังค้างอยู่นะพวงมาลัยยังค้างอยู่นะครับเราก็ปล่อยรถไหลมาปล่อยปล่อยมาปล่อยมาปึ๊บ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 นะครับ เมื่อปล่อยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ดูว่ามันขนานกันหรือยังนะครับ เมื่อตัวถังเรานะครับ ขนานเรียบร้อยแล้วนะ ขนานกับเส้นด้านข้าง ขนานกับตัวถังรถด้านที่จอดด้านข้างนะครับ เมื่อขนานเรียบร้อยนะครับ เราก็กดเบรกครับเพื่อหยุดรถนะครับ ให้รถหยุดนะ แล้วเราก็คืนล้อตรงครับปึ๊บนะครับ พอคืนล้อตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ตั้มครับ เราจะรู้ได้ไงว่าล้อเราตรงนะครับนะครับ พอคืนล้อตรงมาปุ๊บเราเช็คได้ง่ายครับ ด้วยการยกเท้าครับ <coughs> เช็คง่ายๆนะครับ ด้วยการยกเท้าครับนะครับ พอยกเท้าปุ๊บรถไหลนะครับ เราดูอาการรถว่ารถมันเฉไปทางไหนไหมนะครับ ถ้ารถเฉเราก็หมุนพวงมาลัยไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่รถมันเฉไปนะครับ ถ้ามันเฉไปทางขวาเราก็หมุนไปทางซ้าย ถ้ามันเฉไปทางซ้ายนะครับ เราก็หมุนไปทางขวานะครับแล้วก็ถ้าเรายก เบรกแล้วนะครับ แล้วรถมันถอยตรงแสดงว่าล้อเราตรงแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ถอยมาครับถอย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 มานะครับ ช่วงที่ถอยนะครับ เราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้าย ดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับ ว่าเราชิดฝั่งไหนไปไหมนะครับ ชิดฝั่งซ้ายไปหรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ มีกล้องมองหลังก็เช็คกล้องมองหลังว่า รถเราเฉไหมนะครับ เส้นมันขนานกับเส้นสีขาวไหมนะครับ ถ้าไม่ขนานเราก็จัดทรงนะครับ จัดทรงซ้ายขวาเล็กน้อยนะครับ จัดทรงหมุนพวงมาลัยจัดทรงเล็กน้อยนะครับเมื่อจัดทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ รถอยู่ในซองเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปล่อยไหลมานะครับ แล้วเราจะหยุดตอนไหนครับพี่ตั้งครับ เราจะหยุดตอนก็ต่อเมื่อนะครับ กระจกมองข้างของเรานะครับ ฝั่งขวานะครับ ตรงกับกระจกมองข้างที่กับรถฝั่งขวาของเรานะครับ กระจกมองข้างมันตรงกันนะครับ ขนานกันหรืออยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ ก็อาจจะมีเลยบ้าง ไม่เลยบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เอาอยู่ในระนาบเดียวกันอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็พอแล้วนะครับ เมื่อจอดเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็ใส่เกียร์ P นะครับ แล้วก็ลงไปทำธุระของเราได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการ ถอยเข้าซองนะครับโดยที่มีรถจอดอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับก็เป็นรถคันเดียวนะครับทางฝั่งซ้ายมือนี่คือโล่งเลยนะครับไม่มีรถจอดอยู่นะครับ ผมก็เอาวิธีมาแนะนำเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบกันนะครับเป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่ในการถอยจอดเข้าซองนะครับก็เป็นวิธีที่ ผมคิดว่านะครับเพื่อนๆน่าจะทำตามได้ง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ ท่านไหนนะครับงงไม่เข้าใจจุดไหนนะครับหรือว่าต้องการเพิ่มเติมจุดไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ